สวัสดีค่ะ รายการผู้หญิงแนวหน้ากับคุณแหนในครั้งนี้นะคะ ยังคงเต็มอิ่มไปด้วยสาระความบันเทิง ที่ได้คัดสรรเรื่องราวสุดพิเศษมานำเสนอเหมือนเช่นเคยค่ะ เพราะไม่พลาดความเคลื่อนไหวในแวดวงสังคมต่างๆ ไฮไลท์ในวันนี้มีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ
แววตาคู่นั้นที่เชียงดาวทำให้เรามาถึงด่านช้างที่ที่ยังต้องการความช่วยเหลือ เรากลุ่มอีซูซุและกรมทรัพยากรน้ำบาดาลร่วมกันสานต่อโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตสร้างระบบพัฒนาน้ำดื่มสะอาดเพื่อให้แววตาของเด็กที่นี่และที่ต่อๆไปกลับมาสดใสเหมือนเดิมอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต
ท่องเรือสำราญโอชิเนียครุยส์ไปกับทัวร์คุณแหน เรือสำราญที่เปี่ยมไปด้วยความหรูหราบริการอันเลิศหรูและครบครันด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกระดับโลก สัมผัสอารยธรรมของมหานครสองทวีปจากอิสตันบูลมุ่งสู่กรุงโรมออกเดินทางวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ติดต่อได้ที่ บริษัท World Express จำกัดโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สอง หนึ่ง สอง หก เก้า ศูนย์ ถึง หนึ่ง
หากกล่าวถึงสถาปัตยกรรมอันทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ที่สร้างขึ้นด้วยไม้สักทองที่ใหญ่ที่สุดในโลก หลายๆคนคงจะนึกถึงพระที่นั่งวิมานเมฆนะคะ พระที่นั่งที่ได้รับการออกแบบด้วยความประณีตงดงาม และยังเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจ จะมีอะไรสุด Exclusive บ้างเราไปชมกันเลยค่ะ ช่วง Exclusive สนับสนุนโดย เท่ลุยลงตัว Isuzu D-Max V-Cross ใหม่ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
พระที่นั่งวิมานเมฆเป็นพระที่นั่งที่มีความงดงามด้วยสถาปัตยกรรมอันมีเอกลักษณ์ทั้งภายในและภายนอกเปรียบได้ดังวิมานบนดินที่สัมผัสได้และถือว่าเป็นพระที่นั่งถาวรองค์แรกที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นในช่วงปลายเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม แล้วเสร็จในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ โดยมีนายช่างใหญ่แห่งกรุงสยามสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงเป็นผู้ควบคุมการออกแบบ รูปแบบอาคารนั้นมีลักษณะทางสถาปัตยกรรมแบบวิกตอเรียผสมผสานไทยประยุกต์โดยถูกวางผังเป็นอาคารสามชั้นรูปทรงตัว แอล มีห้องทั้งสิ้นจำนวน สามสิบเอ็ด ห้องบริเวณส่วนที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเรียกว่าแปดเหลี่ยมนั้นเป็นส่วนเดียวที่มีถึงสี่ชั้นบริเวณชั้นล่างสุดก่ออิฐถือปูนส่วนชั้นถัดไปด้านบนนั้นสร้างด้วยไม้สักทองทั้งหมด ภายในพระที่นั่งวิมานเมฆได้จัดเป็นห้องสีต่างๆถึงห้าสีคือสีฟ้าสีเขียวสีชมพูสีงาช้างและสีลูกพีช ซึ่งแต่ละห้องได้จัดแสดงเครื่องใช้ส่วนพระองค์และศิลปะวัตถุต่างๆที่น่าสนใจมากมายอาทิ เครื่องเงินเครื่องทองที่มีฝีมือปราณีตในแบบต่างๆเครื่องลายครามนานาชนิดรวมทั้งเครื่องลายครามชุดจปรที่ได้ทรงสั่งทำขึ้นเป็นพิเศษอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีของที่สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้าทรงสะสมไว้อีกหลากหลายชนิดอย่างเช่น งาช้างและเขาสัตว์เครื่องแก้วเจียระไนเครื่องเบญจรงค์ตลอดจนได้จัดตกแต่งห้องทรงพระอักษร ห้องเสวยและหมู่ห้องไทยไว้อย่างสวยงาม และในบริเวณชั้นบนสุดได้จัดเป็นหมู่ห้องพระบรรทมห้องทรงงานและห้องสงฆ์โดยสิ่งที่นำมาจัดแสดงแต่ละชิ้นนั้นล้วนเป็นเครื่องใช้ส่วนพระองค์ที่ทรงใช้มาแต่อดีตทั้งสิ้น สำหรับอีกห้องที่น่าสนใจนั่นก็คือห้องท้องพระโรงสีเขียวที่มีการจัดแสดงพระบรมสาทิสลักษณ์ขนาดเท่าองค์จริงของรัชกาลที่ห้าตั้งอยู่กลางผนังห้องโดยได้ถูกวาดถวายก่อนที่พระองค์จะเสด็จสวรรคตเพียงหนึ่งปีเท่านั้น ภายในอาณาบริเวณพระราชวังดุสิต นอกจากจะได้ชื่นชมความวิจิตรงดงามของพระที่นั่งวิมานเมฆแล้ว ยังมีหมู่พระตำหนักต่างๆ ที่ได้จัดแสดงเป็นพิพิธภัณฑ์ที่บอกเล่าเรื่องราวไว้มากมาย เพื่อให้ประชาชนได้เข้าชมด้วยเช่นกัน พระที่นั่งวิมานเมฆนับว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ส่วนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นอกจากได้ชื่นชมความวิจิตรงดงามของสถาปัตยกรรมแล้ว ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ ที่ควรค่าแก่การบันทึกไว้ในความทรงจำของคนไทยตลอดไป
เราเคยฝันว่า พลังงานและวัสดุสังเคราะห์ จะปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้สิ่งที่เราฝันได้เริ่มกลายเป็นจริง กลุ่มปตทเชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
ช่วง In Trend The Designer ในวันนี้นะคะ คุณขิมทิพย์ดาและคุณเล็กกรกนก จะพาเราไปโฟกัสกับงานดีไซน์ชุดฉลองพระองค์ อันวิจิตรงดงามและทรงคุณค่า ที่ได้สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่ได้ชื่นชม ณ พิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ติดตามกันได้เลยค่ะในช่วง In Trend The Designer ช่วง In Trend The Designer สนับสนุนโดย เท่ลุยลงตัว Isuzu D-Max V-Cross ใหม่ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
The Designer ประจำเดือนนี้นะคะ พิเศษกว่าทุกๆ ครั้งที่เราเคยไปกันมา เพราะว่าวันนี้เรามีโอกาสนะคะได้มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ผ้าไทย ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ
อืมค่ะแล้วตอนนั้นเองนะคะเราก็อยู่ในหอรัศดากรพิพัฒน์ซึ่งอยู่ในพระบรมมหาราชวังอันสวยงามที่นี่แล้วเราเองก็จะได้พบกับคุณไหมปิยวราซึ่งชื่อของเธอก็ชื่อเหมือนเป็น
เหมือนเป็นผ้า
ผ้าไหมอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วเธอเองก็ได้เป็นหัวหน้าคณะ พิพิธภัณฑ์ผ้าแห่งนี้
วันนี้นะคะ สาวเก่งคนนี้จะพาเราไปดูอะไรบ้าง เดี๋ยวไปพบกับเธอด้วยกันเลยค่ะ
ไปดูกันค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่กับคุณใหม่แล้วนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดี
สวัสดี
ใหม่
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะอยากจะทราบว่าคุณใหม่หน้าที่ของคุณใหม่โดยตรงที่เนี่ยนะคืออะไรบ้าง
ก็เอ่อจริงๆแล้วตามชื่อตำแหน่งก็คือหัวหน้าโครงการในพิพิธภัณฑ์ผ้านะคะ แต่ว่าเอ่อเดิมทีเนี่ยตอนแรกเลยก็คือเรามีเจ้าหน้าที่อยู่ประมาณสี่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือเหมือนกับว่าทำทุกอย่างทำเรื่องของเนื้อหาทำเรื่องของการจัดนิทรรศการ แล้วก็เอ่อหาวัตถุมาจัดแสดงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็รวมถึงเอ่อการคือตอนแรกเนี่ยยังไม่มีพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมคะเราก็ต้องมาเริ่มตั้งแต่นับหนึ่งเลยก็คือการทำเอ่อโครงสร้างองค์กรต่างๆเนี่ยค่ะ
อืมค่ะ
อืม
ค่ะ
ถือว่าได้ครบทุกหน้าที่จริงๆเลยนะคะอืม
ค่ะ
แล้วความภูมิใจต้องภูมิใจแน่นอนในการที่รับได้รับมอบหมายทำหน้าที่นี้เนี่ย
ค่ะ ก็เป็นความภูมิใจเพราะว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของเอ่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและก็สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะที่เอ่อทรงพระราชทานโอกาสให้เราเนี่ยได้มาทำงานอยู่ตรงนี้ค่ะ
อืมคราวนี้เนี่ยคุณเล็กเราก็อาจจะต้องขออนุญาตคุณใหม่ละเพราะว่าเรามาถึงที่กันแล้วอะเราก็จะเริ่มจากของให้คุณใหม่พาไปดูกันดีกว่า
ค่ะ
ค่ะว่าไฮไลท์แต่ละอันเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็จะได้เรียนรู้ผ้าไหมกันเพิ่มเติมด้วย
นะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจของห้องนี้เพราะว่าเอ่อทุกๆห้องเนี่ย ของทุกอย่างอยู่ในตู้หมดแต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนเดียวที่ทุกคนสามารถสัมผัสได้นะคะ
อืม
อืมขอสัม
ก็คือเราจะ
คือเป็น
ขอขอสัมผัสดูนะคะ
ขอสัมผัสเลยค่ะ
ใหม่อีกหลายๆ
นี่ไหมฟอก
อืม
ก็คือเราจะให้ดูความแตกต่างของเส้นไหม
นิ่มจริงๆค่ะ
ความนุ่มใช่หลากสี
ต่างๆค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมนิ่มมากค่ะ
สวยงามมากค่ะ คราวนี้คุณไหมค่ะอยากจะทราบว่าผ้าไหมนะข้อดีมีอะไรบ้างอะ
ขอพูดถึงเส้นไหมก่อนเลยนะคะก็คืออย่างแรกเนี่ยเส้นไหมไทยมีลักษณะพิเศษก็คือว่ามีสีที่เป็นสีเหลือง
ค่ะ
ไม่เหมือนไหมญี่ปุ่นหรือว่าไหมจีนเนี่ยค่ะเขาจะเป็นสีขาวใช่ค่ะ
อ๋อนี่คือสีธรรมชาติอ่ะอืม
เพราะฉะนั้นเวลาสาวออกมาก็คือจะเป็นสีนี้ เมื่อจะนำไปย้อมสีเราก็จะต้องใช้วิธีการฟอกใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอฟอกเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นสีขาวนวลมันจะไม่ขาวมากจนเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยสีของไหมไทยเมื่อย้อมสีออกมาแล้วสีมันจะให้ความนุ่มนวลมากกว่าที่อื่น
ค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็มีความแข็งแรงเหนียวทนค่ะ
อืมตอนนี้เรามาดูฉลองพระองค์กันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็คือห้องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการทรงงานของสมเด็จพระนางเจ้าที่เกี่ยวกับงานด้านศิลปาชีพนะคะแล้วก็เราจะมีการจัดแสดงผ้า จากผ้าต่างๆที่พระองค์ท่านเนี่ยทรงได้ช่วยเหลือเพราะว่าจุดเริ่มต้นของงานศิลปาชีพเลยก็คือพระองค์ท่านเนี่ยอยากจะให้ประชาชนเนี่ยมีรายได้เสริมแต่
อืม
อืม
ผลพลอยได้ของการที่พระองค์ท่านช่วยเหลือประชาชนเหล่านั้นเนี่ยก็คือการอนุรักษ์ ผ้าผืนบ้านศิลปวัฒนธรรมต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่พระองค์ท่านเนี่ยเสด็จไปเยี่ยมราษฎรในแต่ละภาคก็จะมีฉลองพระองค์ทรงงานที่พระองค์ท่านเนี่ยใส่ไปในแต่ละภาคอย่างเช่นยกตัวอย่างภาคเหนือพระองค์ท่านก็จะใส่ชุดที่เป็นฉลองพระองค์ที่ทำจากผ้าชาวเขาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ค่ะ อืมโหแล้วก็งามมากนะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ
ดูทันสมัยด้วยนะคะและเหมือนที่คุณไหมบอกเมื่อกี้ว่าแต่ละภาคก็จะมีจุดโดดเด่นของผ้าไหมนั้นๆ
ค่ะ คือละทั้งลวดลายทั้ง character ของแต่ละภาคของแต่ละภาคจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะด้วยเทคนิคต่าง
นิทรรศการนี้นะคะชื่อไทยพระราชนิยมค่ะก็เป็นที่มาที่ไปของชุดไทยในปัจจุบันนะคะก็เดี๋ยวจะพูดถึงชุดไทยที่ตัดเย็บโดยเพียร์บาแมงนะคะก็คือ
ค่ะ
นอกจากที่เพียร์บาแมงเนี่ยจะได้รู้จักผ้าไทยแล้วก็เห็น silhouette ของความเป็นไทยแล้วเนี่ย สมเด็จพระนางเจ้าก็ได้รับ รางวัลจากต่างชาติเนี่ยนะคะว่าว่าเป็น best dress
ๆอืม
ของโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อค่ะ
ติดต่อกัน สองสาม ปีแล้วก็ได้อีกทีหนึ่งด้วย
ค่ะ
เป็นที่น่าชื่นชมมากๆนะคะคุณขิมอ๋อ
ใช่เพราะว่าพระองค์ท่านงามมากเราก็ได้เห็นจากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะชุดไทยเราก็เลยดังไปทั่วโลก
ค่ะ
ค่ะก็ชุดนี้นะคะก็จะเป็นฉลองพระองค์ที่ตัดเย็บโดยเพียร์บาแมงนะคะแล้วก็จะมีเอกลักษณ์เป็นพิเศษเพราะว่ามีความสวยงามมากแล้วก็ไม่ต้องตัดเย็บลายผ้าเลยนะคะคือเห็นลาย
อืม โอ้โห
ผ้าไหมมัดหมีได้ชัดเจน
งา
นี่
มาก
มมาก
เห็นลาย
ค่ะ
นะคะ
ชัดมากค่อยๆไล่ลงมา
ใช่ทั้งโทนสีทั้งแล้วคือนี่ตั้งแต่ปีไหนคะคุณไหม
ค่ะ อ๋ออันนี้นะคะก็ตั้งแต่ปีแบบหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบกว่า
หืมฉลองพระองค์ชุดนี้นะคะงามมากอีกแล้วคุณไหม
ค่ะ
เห็นแล้วรู้สึกว่าตะลึงกับการรายละเอียดแล้วก็งานปักดูมันแบบมันวิ้งออกมาจากในข้างนอกเลยนะคะ
และความปราณีตเนี่ยนอกเหนือจากแบบว่าฉลองพระองค์แล้วเนี่ยยังมีแบบว่ารองพระบาทอีกที่เข้าใช้ผ้าไหมไทย
อืม
ค่ะ
แมทชิ่งกันโอ้โหอย่างนี้ไปเมืองนอกนี่ฝรั่งเห็นก็
ตะลึง
ตะลึง ใช
ไม่น่านะคะท่านถึงได้รับรางวัล
่
Best Dressed Woman of the World ใน
ใช่ค่ะ
ใช่ไม่น่า
หลายๆครั้งด้วยกัน
ค่ะ
สงสัยเลยจริงๆ
อืม
แล้วก็ฝรั่งนี่ก็จะติดชื่อมากว่า Queen Sirikit นี่คือสวยงาม
The most
งามงดงาม
มาก
beautiful queen
และนี่ก็ดีไซน์ by เปียร์บอแมนใช่ไหมคะ
เพียบางแมงค่ะ
ด้วยความที่มีดีไซเนอร์ใหญ่ขนาดเนี้ยมาใช้มาทำงานออกแบบกับชิ้นผ้าไทยเนี่ยมันทำให้ดีไซเนอร์ไทยก็เห็นในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งว่าฝรั่งเขาเอาของเราไปทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ ก็เหมือนกับว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันก็คือการที่พระองค์ท่านเนี่ยเอาผ้าไทยไปให้ฝรั่งตัดนั่นก็เท่ากับว่าเป็นการโปรโมทผ้าไทยให้ชาวต่างชาติได้รู้จักแล้วก็เผื่อว่าเขาจะติดใจเอาผ้าไทยไปใช้
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
ในคอลเลกชันของเขาใช่ไหมคะรวมถึงเวลาที่เขามาเมืองไทยเนี่ยเราก็ได้รับรูปแบบของวิธีการตัดเย็บแบบฝรั่งมาที่มีความสวยงามเพราะว่าเขาเป็นแบบกูทูแบบว่า
อืม
อื
เป็นกูตูอย่างเงี้
เป็นไฮแฟชั่น
ระดับโลกใช
ยเป็น high fashion เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการตัดเย็บต่างๆเขาจะประณีตแล้วก็ละเอียดมากแบบว่าอย่างเพียรแมนก็คือจะมีเทคนิคหลายๆอย่างที่ช่างไทยคาดไม่ถึงแล้ว
่
อืม
ก็ได้นำมา adapt ใช้กันอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แล้วทางด้านเขาก็อาจจะรู้จักของของไทยไม่เท่ากับดีไซเนอร์ไทยรู้จัก
ใช่
อืม
ของของเราเอง
ค่ะใช่ค่ะ
ก็เป็นการแลกเปลี่ยนใช่ค่ะเหมือนแลกเปลี่ยนทรัพยากรค่ะแล้ววันนี้นะคะพิเศษจริงๆซึ่งทางคุณใหม่ได้ให้เกียรติทางเรามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์และฉลองพระองค์สวยงามอย่างนี้
เป็นการแลกเปลี่ยนที่ดีมากค่ะ ใช่ค่ะพิเศษมากๆแล้วก็วันนี้นะคะรายการผู้หญิงแนวหน้ากับคุณแหนช่วง In Trend the Designer ก็ต้องขอขอบคุณคุณใหม่มากนะคะขอบคุณมากค่ะ
The Royal เชียงใหม่ Golf Resort ร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ จัดโปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อวัน รวมค่าห้องพักพร้อมอาหารเช้า ค่าเล่นกอล์ฟ สิบแปด หลุมและค่าแคดดี้ ที่สนามกอล์ฟ The Royal เชียงใหม่ Country Club จองได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า เจ็ด หก สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม ห้า หก แปด เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด เริ่ม สิบ เมษายน ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ The Royal เชียงใหม่ Golf Resort
ปัจจุบันจะเห็นได้ว่าข่าวสารในแวดวงสังคมต่างๆ มีความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะคะ สาวๆ ในยุคโซเชียลเน็ตเวิร์กจึงไม่ควรละเลยข่าวสารใหม่ๆ ค่ะ และอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยวิตามินหรืออาหารเสริมในปริมาณที่เหมาะสม ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะว่าจะมีอะไรให้อัปเดตกันบ้างในช่วง Society ค่ะ ช่วง Society สนับสนุนโดย เท่ลุยลงตัว Isuzu D-Max V-Cross ใหม่ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เพื่อสนองพระปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีพระเมตตาต่อสัตว์ป่วยอนาถาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจึงได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จัดตั้งโครงการหารายได้เพื่อสัตว์ป่วยอนาถาขึ้นโดยจัดทำผลิตภัณฑ์ออกจำหน่ายอาทิเสื้อยืดแก้วน้ำกระเป๋าผ้าลดโลกร้อนภายใต้ชื่อด็อกเตอร์น้ำใจเพื่อนำรายได้ขึ้นทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลสมทบทุนกองทุนรักษาพยาบาลสัตว์ป่วยอนาถาหากสนใจเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสัตว์ป่วยอนาถาสามารถไปได้ที่ร้านด็อกเตอร์น้ำใจอยู่ในโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนจ้า เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุ คณะกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย ได้จัดกิจกรรมถวายพระกุศล โดยมีพลอากาศเอกอนุพันธ์สนิทวงศ์ณอยุธยา รองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทยศาสตราจารย์พิชาญ ดอกเตอร์นายแพทย์พิชิตสุวรรณประกรณ์ รองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย ท่านผู้หญิงเพ็ญศรีวัชโรไทย คณะกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย กิติพงศ์กิตยารักษ์ ปลัดกระทรวงยุติธรรม ธานิศศรียพันธ์ อธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ร่วมกันมอบสิ่งของเครื่องใช้ และอุปกรณ์กีฬาให้กับเด็กและเยาวชนหญิง ณ ศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนหญิงบ้านปราณี อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม สิรินาปวโรรานวิทยา ประธานเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรม ดรเทียมโชควัฒนา จัดพิธีมอบโล่เชิดชูเกียรติ ครูคุณธรรมสตรีไทย โดยมีบุญปกรณ์โชควัฒนา ประธานมูลนิธิ ดรเทียมโชควัฒนาเป็นผู้มอบโล่ พร้อมกันนี้ยังได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์นายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรี กล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ ซื่อสัตย์และจริงใจสังคมไทยเป็นสุข ซึ่งมีผู้ร่วมงานจากองค์กรต่างๆ อาทิ สมาคมสหพันธ์สตรีเพื่อสตรี คณะครูคุณธรรมสตรีไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คณะกรรมการจัดสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ คณะกรรมการนักธุรกิจสตรีหอการค้าไทย ผู้บริหารจากโรงเรียนคุณธรรม หนึ่งร้อยสี่ โรงเรียน มาร่วมแสดงความยินดีด้วยจ้า ลานทิพย์ทวาทศิน นายกสมาคม วาย ดับเบิลยู ซี เอ กรุงเทพ เป็นประธานจัดงานกาล่าดินเนอร์ ขอบคุณคณะทูตานุทูตประเทศต่างๆ และผู้มีอุปการะคุณที่ให้การสนับสนุนบริจาคเงินให้กับกิจกรรมการกุศลของ วาย ดับเบิลยู ซี เอ กรุงเทพ โดยที่ผ่านมานั้นทางสมาคมได้นำเงินบริจาคทั้งหมดเข้าช่วยเหลือโรงเรียนธุรกันดารต่างจังหวัดทั่วประเทศ อาทิสร้างห้องน้ำใหม่ให้กับโรงเรียนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทำเครื่องกรองน้ำให้กับชาวบ้านตามต่างจังหวัดให้ได้ดื่มกินกันทั้งหมู่บ้าน ซ่อมแซมโรงเรียนเพื่ออนาคตของเด็กๆ รวมแล้วถึง สี่สิบ โครงการต่อปี งานนี้มีคณะทูตานุทูต แขกผู้มีเกียรติ รวมถึงผู้มีอุปการะคุณ เข้าร่วมงานกันอย่างอบอุ่นเป็นกันเอง จนทำให้บรรยากาศภายในงาน เต็มไปด้วยความอิ่มอกอิ่มใจ ที่สามารถรวบรวมเงินซ่อมแซมอาคารอเนกประสงค์ โรงเรียนวัดไก่เตี้ย จังหวัดอยุธยาได้สำเร็จทั้งนี้สมาคม วาย ดับเบิลยู ซี เอ กรุงเทพ ยินดีที่จะเดินหน้าทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้ต่อไปเพื่อสังคม หลังจากล่องเรือสำราญริเวียร่า คณะเพื่อนและพี่คุณแหน เติมเต็มชีวิตชมความงามของอิตาลี สโลวีเนีย โครเอเชีย มอนเตเนโกร กรีซ ตุรกี ภูมิประเทศสงบ สะอาด ส่วนน้ำและฟ้ารอบคาบสมุทรบอลคาน สวยจับใจ ก็ถึงเวลาที่ผองเพื่อนต้องแยกย้ายตามภารกิจกลับเมืองไทย โดยกลุ่มแรกมีวาลินและพานิชพูลสิริวงศ์ ศรีภูมิและหม่อมราชวงศ์วรรณพรสุขเนศ ทิพยรักษ์และภัควดีสุขุม ขึ้นเครื่องการบินไทย รักคุณเท่าฟ้า จากเมืองมิวนิกเยอรมนี คุณแหนก็สำรวจใน airport ที่นั่น สังเกตว่าก่อนเช็คอิน มีของน่าซื้อกว่าข้างใน เมื่อกลับถึงกรุงเทพตามกำหนดบ่ายโมง วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม คุณแหนก็รีบโทรหาเพื่อนรักอีกคณะ มีอนันตชัย และอุไรคุณานันทกุล พรเพชร และอารยาวิชิตชนชัย เอกสิทธิ์และสุเนศคุณานันทกุล ซึ่งก็ได้ไลน์คุยกันก่อนขึ้นเครื่องที่แฟรงก์เฟิร์ตว่า ก่อนเช็คอิน ควรช็อปกระหน่ำละลายซับได้ตามสะดวกเหมือนกัน ปรากฏว่าเครื่องบิน delay กว่าจะติดต่อกันได้ก็ปาเข้าไปห้าโมงเย็น สอบถามได้ความว่าเครื่องต้องแวะลงที่กรุงเดลีอินเดีย เพื่อส่งผู้โดยสารชาวสวิสที่ป่วยหนักด้วยโรคหัวใจ เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีใครว่า แต่ที่ต้องติดอยู่ในเครื่องทั้งลูกเล็กเด็กแดง คนแก่คนหนุ่มคนสาว ฝากถึงดีๆการบินไทย ดอกเตอร์สรจักรเกษมสุวรรณ น่าจะคิดนโยบาย ปลอบใจลูกค้าสำหรับไฟล์ไหนที่มีปัญหากระทันหันอย่างนี้ จะแจกไมค์ อาร์ โอ พี แถมปลอบใจก็ดีนะคะ ยังไงยังไงก็เป็นลูกค้าสนับสนุน เพราะว่าเห็นเป็นสายการบินแห่งชาติเสมอ แต่ว่าอย่าเห็นเป็นเพียงหมูในอวยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวสุดพิเศษที่ได้คัดสรรมานำเสนอ หวังว่าคุณผู้ชมคงได้รับสาระความบันเทิงจนลืมกันไปเลยนะคะ ว่าเวลาแห่งความสุขได้หมดลงแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการและคุณผู้ชมทุกท่าน พบกับเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิง แฟชั่น งานสังคมและไลฟ์สไตล์ ในรายการผู้หญิงแนวหน้ากับคุณแหนได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
They say love hurts. It's gonna take the real work.